สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ทายชะตานะคะ จะอยู่ใกล้อยู่ไกลแค่ไหนนะคะ ก็มาพบกันนะคะ วันนี้จะเป็นการอาจารย์ณรีจะมาทำคลิปดวงงานเงินความรักนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เป็นคิวของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ชาวเมษทุกท่านนะคะ จะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ สำหรับวันที่ในการแบ่งราศีคลิกดูได้ใต้ชื่อคลิปนี้นะคะใครจะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์เข้ามาได้ณรีลดา หกสิบห้า นะคะ รายละเอียดค่าครูอยู่ในใต้ชื่อคลิปนี้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นการอ่านดวงโดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ โอ้พลังงานของชาวเมษนะคะ มาค่อนข้างดีนะคะ ตอนนี้ใครที่เจอปัญหามีเรื่องทุกข์ใจนะคะ ไปอธิษฐานขอนะคะ ไปเหมือนกับว่า เอ่อบอกเล่านะคะ ปัญหาความต้องการนะคะ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ นะ เหมือนกับภาวนานะคะ สวดมนต์ภาวนาอะไรบางอย่างนะคะ เหมือนในช่วงนี้คุณจะได้รับคำแนะนำดีๆนะคะ อาจจะมาจากเซนส์ของคุณนะคะ อาจจะมาจากความฝันหรืออาจจะมาจากเหมือนกับว่า เอ่อ มีใครมาเตือน มีใครมาทักนะคะ อยู่ดีมีคนดีๆเข้ามาแนะนำช่องทางอะไรบางอย่าง ให้คุณได้ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้นะคะ guidance ตรงนี้นะคะ อ่ะ มาลุ้นกันต่อนะคะ Self reward อื้อหือ สิ่งที่คุณ พยายามนะ เนี่ย ตรงนี้นะคะ หลังจากที่ได้รับคำแนะนำแล้วนะคะ จนคุณจะสามารถนำไป เอ่อ จัดการนะคะ แก้ไขปัญหาอุปสรรคนะคะ ทำให้ประสบความสำเร็จมากๆนะคะ อาจจะเหมือนกับว่าได้รับรางวัลนะคะ มีการเฉลิมฉลองอะไรบางอย่างขึ้นมาด้วยนะคะ อื้อหือ น้องแบบทำหน้าน่ารักใช่ไหม <laughs> ดูขี้อ้อนมากนะคะ อืม อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ ชาวเมษเจอปัญหาอะไรบางอย่างที่มันติดขัดนะ แต่ว่ามันมีจุดสำคัญที่มันติดขัดอยู่นะคะ แล้วพอคุณแก้ไขได้แล้วอะนะคะ จะสำเร็จในสิ่งนั้นนะคะ นะ บางคนอาจจะติดขัดที่ทำทีสี่เหลืออีกนิดเดียวนะคะ ต้องแก้อีกนิดนึง แต่ว่าช่วงที่อีกนิดนึงนี่คือมันยากอะนะคะ อาจจะต้องเหมือนกับว่าได้รับกำลังใจจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ได้รับคำแนะนำจากคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ เราแก้ไขได้แล้ว ปรากฏว่าทำแล้วออกมาดีสำเร็จมากๆนะคะ ได้ เอ่อ เหมือนกับได้เห็นอะไรบางอย่างที่คุณอาจจะไม่ ไม่เคยนึกถึงมันมาก่อน แล้วในสิ่งนั้นน่ะมันทำให้คุณสามารถที่จะ นำมาพัฒนาสิ่งที่คุณทำอยู่ให้มันดียิ่งขึ้น ให้มันปังยิ่งขึ้นนะคะ จนเหมือนกับว่า self reward ได้รับเสียงชื่นชม ได้รับรางวัลนะคะ อืม นะ ในสินค้าบริการอะไรบางอย่าง หรือในสิ่งที่คุณทำอยู่ตรงนี้นะคะ Justice นะคะ พลังงานดีนะ ตอนนี้ใครที่เหมือนกับว่ามีปัญหาอะไรบางอย่างอยู่นะคะ ในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน การสอบเข้านะคะ รับราชการ รับวิสาหกิจอะไรบางอย่าง สอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง กำลังจะสอบผ่านแล้วนะคะ Justice นะคะ หรือบางคนที่มีคดีความอะไรบางอย่างที่คาราคาซังจนเหมือนกับ ต้องแบบ <laughs> ไปอธิษฐานขอกันเลยนะคะ ไปมูไปอะไรกันเลยเนี่ยนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับความยุติธรรมแล้วนะคะ ผ่านพ้นมลทินต่างๆนะคะ ได้รับความยุติธรรมชื่อเสียงกลับคืนมานะคะ อืม ชาวเมษนะคะ ไม่รู้คุณเจออะไรอยู่นะ แต่ว่าบางคนอาจจะหนักอยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะคะ Remember your crown queen อ๋อ อืม ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาติดขัดอะไรบางอย่างนะคะ นะ แต่อย่าท้อนะคะ เพราะว่าขอให้จดจำวันที่คุณเคยสำเร็จเอาไว้นะคะ ยังไงคุณก็เป็นระดับของราชาราชินีนะคะ ระดับของ Emperor จักรพรรดิอยู่แล้วนะคะ จักรพรรดินีอยู่แล้วนะคะ เพราะนั้น นะ ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรบางอย่าง ซึ่งมันเป็นลักษณะของ เอ่อ ถูกทดสอบนะคะ จากโชคชะตาหรืออะไรบางอย่าง วิบากกรรมอะไรบางอย่างที่มันเข้ามานะคะ อย่าลืมว่าคุณเป็นคนที่ เก่งมากๆ มีความสามารถมากๆนะคะ เพราะนั้นอย่าท้อกับปัญหาอุปสรรคอะไรที่คุณอาจจะต้องแก้แล้วคุณรู้สึกว่ามันค่อนข้างหนัก ค่อนข้างที่จะ ท้อหรืออะไรบางอย่างนะคะ นะ เดี๋ยวยังไงคุณก็ได้กลับมาเป็น เอ่อ The Empress The Emperor เหมือนเดิมนะคะ นะ มงก็ต้องกลับมาลงที่ชาวเมษเหมือนเดิมนะคะ นะ ไม่มีมารบารมีไม่เกิดนะคะ อาจจะมีใครมาแย่งเก้าอี้ค่ะ เลื่อยขาเก้าอี้คุณอยู่หรือเปล่านะคะ ก็ต้องพยายามสู้กันสุดฤทธิ์สุดเดชนะคะ It's a sunny day ว้าวนะคะ เหมือนกับช่วงเวลาในเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะคะ จะเป็นช่วงเวลาที่ชาวเมษก้าวข้ามผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะ อะไรที่เคยแบบว่าเหนื่อยหนักสำหรับชาวเมษนะ คุณจะแก้ไขได้แล้วนะคะ ในที่สุดก็จะมีเหมือนกับว่าวันที่เป็นของชาวเมษแล้วนะคะ Sunny Day นะคะ วันที่ แสงอาทิตย์ส่องมาหาคุณนะคะ วันที่มงลงที่คุณนะคะ ชาวเมษนะ วันที่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยกระจ่างสดใสนะคะ วันที่คุณได้รับความยุติธรรมฟ้าเปิดทางให้กับชาวเมษนะ ในช่วงเวลาของเดือนกรกฎาคมนะคะ โอเคเลย พลังงานขึ้นมาดีมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันกับไพ่ทาโร่กันดีกว่านะคะ ค่ะ เรามาต่อกันนะคะ กับไพ่ทาโร่นะคะ ดูสิว่า รายละเอียดเรื่องราวของชาวเมษในเดือนกรกฎาคมจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ลุ้นกันต่อนะ มีไพ่ของแปดดาบเลยอะเจอปัญหาอะไรหนักหนาสาหัสอยู่ใช่ไหมเนี่ย มองไม่เห็นทางออก มองไม่เห็นทางไปนะคะแปดดาบขึ้นมา The World โอ้ High Priestess นะคะ อืม ช่วงเวลานี้นะคะ เหมือนกับว่ามันอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างเข้ามานะคะ ในเดือนกรกฎาคมที่ทำให้ชาวเมษคุณรู้สึกว่าอึดอัดคับข้องใจมากๆ น้ำท่วมปากมากๆนะคะ เหมือนจริงๆอ่ะคุณอยากที่จะปรับเปลี่ยนสถานการณ์แก้ไขปัญหาอะไรต่างๆ ให้มันดีขึ้นนะคะ แต่เหมือนกับสถานการณ์บางอย่างในช่วงเวลานี้นะคะ มันกระทบกับหลายๆฝ่ายก็ได้นะคะ ที่ทำให้คุณเหมือนกับว่าต้องนิ่งอ่ะ หวานอมขมกลืนนะคะ หรือถูกเข้าไปอยู่ในสถานการณ์อะไรบางอย่างที่ ที่คุณไม่สามารถที่จะ control ตรงนั้นได้ก็ได้นะคะ นะ มันก็เลยต้องอยู่แบบว่ารู้สึกแบบ คับข้องใจ อึดอัดคับข้องใจมากๆนะคะ The World อะ เหมือนกับว่าบางคนเจองานที่ รู้สึกว่ามันไม่เห็นทางไปแล้วนะคะ ทำงานแล้วสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง ทำงานแล้วรู้สึกท้อรู้สึกแย่นะคะ อยากที่จะเปลี่ยนงานก็มีนะคะ หรืออยากที่จะย้าย อยากที่จะเหมือนกับว่า The World อะนะคะ อยากจะออกไปจากสถานการณ์อะไรบางอย่างที่คุณไม่สามารถทำอะไรได้ก็ได้นะเนี่ย แปดดาบอะนะคะ ถ้าอยู่ตรงนี้แล้วทำอะไรไม่ได้ เมษอยากไปอยู่ที่อื่นที่เมษทำอะไรได้ด้วยตัวเอง ได้แสดงความสามารถ ได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ก็ได้นะคะ อารมณ์แบบนี้นะ เหมือนเป็นพลังงานของ High Priestess นะคะ เป็นคนเก่ง เป็นคนที่ฉลาด แต่พอมีแปดดาบเข้ามาเหมือนกับว่า บางคนถูก ถูกนำไป เอ่อจัดวางอยู่ในตำแหน่งงานที่ไม่เหมาะสมกับคุณหรือเปล่านะคะ ทำให้คุณ คุณถูกลดทอนความสามารถอะนะคะ ถูกกดถูกอะไรบางอย่างนะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ย ถ้าเปิดโอกาสให้กับคุณมากกว่านี้ ความเป็น The World อะนะคะ คุณจะฉายแสง คุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังนะ แต่มันอาจจะเหมือนกับว่าไป เกินหน้าเกินตาใครหรือเปล่านะคะ ก็อาจจะเลยถูก ถูกกดเอาไว้นะคะ ถูกบีบเอาไว้นะ อืม อ๋อ พลังงาน เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ จะยังไง มีไพ่ของเด็กถือถ้วยนะคะ แล้วก็สามเหรียญค่ะ แฮงแมน โอ้โห <laughs> พลังงาน อืม บางคนเนี่ยเหมือนกับว่า ทำงานหนักนะคะ ทำงานหนัก แล้วก็สามเหรียญเนี่ยนะคะ สร้างกำไรให้กับเจ้านายเยอะมากนะคะ แต่รอคอยเรื่องของการปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ได้เงินเพิ่ม ได้เงินเดือนเพิ่มมานานแล้วนะคะ อาจจะเคยร้องขอไปแล้ว แต่เขาก็ให้รออยู่เรื่อยนะคะ อืม หรือบางทีแบบทำดีแต่ว่าเงินเดือนไม่ขึ้นนะคะ เนี่ยมันถูกดองถูกอะไรไว้ แฮงแมนนะคะ ต้องรอคอยนะคะ มีความรู้สึกเหมือนกับ มันนานมากนะ มันเสียเวลากับตรงนี้ไปนานมากนะคะ ชาวเมษนะคะ อืม เดี๋ยวมาดูซิว่าไพ่จะบอกว่ายังไง มีไพ่ของอัศวินเหรียญค่ะ ว้าว Justice นะคะ Strength โอ้โห เหมือนกับในช่วงเวลานี้นะคะ จะมีคนดีๆนะคะ หรือมีโอกาสดีๆที่เข้ามานะคะ ที่ทำให้คุณได้รับความยุติธรรมนะคะ หรืออะไรบางอย่างที่แฟร์ๆกับคุณนะคะ มากขึ้นนะคะ เนี่ย Justice ที่เกิดขึ้นนะคะ หรือคุณอาจจะได้มีการ เอ่อ ปรับเปลี่ยนหน้าที่นะคะ ที่มันตรงกับความสามารถศักยภาพของคุณนะคะ ทำให้ Strength น่ะนะคะ ชาวเมษสามารถที่จะทำงานได้เต็มที่เต็มความสามารถเต็มศักยภาพของคุณมากขึ้นนะคะ ผลงานโดดเด่นแล้วก็เหมือนกับมีคนเห็นคุณค่าเห็นความดีของคุณนะคะ หรือว่าโอกาสในปรับการปรับเลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนอะไรบางอย่างนะคะกำลังมาถึงคุณแล้วนะคะ ได้รับพิจารณาแล้วก็ได้นะคะ หรือบางคนขอย้ายขออะไรบางอย่างนะคะ อาจจะได้นะคะ ได้รับอนุมัติแล้วก็ได้นะคะ justice ตรงนี้ เหมือนกับว่าปัญหามันกำลังคลี่คลายนะคะ ถ้าใครที่มีคดีความอะไรบางอย่างอะนะคะ ยืดเยื้อยาวนานนะ เพราะมันมี Hangman อะนะคะ ตอนนี้น่าจะ justice คุณได้รับความยุติธรรมแล้วนะคะ ใครที่อาจจะเหมือนกับว่าเป็นลูกหนี้หรือเป็นอะไรที่เขาต้องให้เงินคุณ เขาต้อง เขาต้องเอาเงินมาให้คุณแล้วก็ได้เนี่ยนะคะ ความเป็นอัศวินเหรียญนะคะ เพราะนั้นสิ่งที่คุณสู้มายาวนาน Strength เนี่ยนะคะ คุณยืนหยัดในจุดยืนในความถูกต้องของคุณ คุณจะได้รับความยุติธรรมแล้วนะคะ ชาวเมษ ไม่ไพ่มาพลังเดียวกัน <laughs> นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อสิว่าจะยังไง มีไพ่ของ Tower นะคะ สามดาบ แล้วก็มีไพ่ของเจ็ดถ้วยนะคะ เหมือนในช่วงเวลานี้อาจารย์รู้สึกว่าชาวเมษบางทีคุณจะต้องแบบว่าค่อนข้างตัดใจนะคะ เพราะว่าปัญหาอะไรบางอย่างที่ที่มันเกิดขึ้นน่ะนะคะ บางทีคุณอาจจะมีเรื่องราวมีคู่กรณีที่เหมือนกับว่าเขาเป็นคนพาลพาโลพาเกมากๆนะคะ ต่อให้เราดีกับเขายังไงอ่ะ เหมือนเขาก็ ก็ยังแบบร้ายกับเราอยู่ดีนะคะ สามดาบ Tower นะคะ หรือถ้าเกิดว่ามีคดีกันแล้วเขาคุณชนะเขา เขาก็ยังพูดจา เอ่อ เสียดแทงความรู้สึกของคุณอยู่ดีนะคะ เพราะนั้นในช่วงเวลานี้นะคะ เจ็ดถ้วยไปต่อกับสิ่งที่เป็นเป้าหมายชีวิตของเราดีกว่านะคะ หรืออะไรบางอย่างที่เหมือนคุณรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วอะนะคะ มันเป็นฟางเส้นสุดท้ายแล้วนะคะ อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องของการทำงานนะคะ เพราะว่า สามดาบอะมันมีปัญหาความขัดแย้งกันมาก่อน มีคนที่ไม่ชอบเรา มีคนที่อคติกับเรามาก่อนนะคะ หรือเราต้องไปอยู่ในที่ที่เหมือนกับว่า เจอแต่ ปัญหาความขัดแย้งที่รุนแรงมากขึ้นมากขึ้นนะคะ จนเรารู้สึกว่าไม่ไหวแล้วนะคะ จะต้องไปต่อความฝันของเราของเราแล้ว เราจะต้องเลือกอะไรบางอย่างนะคะ นะที่จะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นนะคะ อารมณ์แบบนี้นะเจ็ดถ้วยนะคะ ดูสินะ มีทั้ง ช่อมะกอกนะคะ แห่งชัยชนะนะคะ เพชรนิลจินดานะคะ มีทั้งผ้าคลุมซึ่งไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างในนะคะ มีงูนะคะ ซึ่งอาจจะมีพิษมีอะไรบางอย่างเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงสถานการณ์ต่างๆ ตรงนี้นะคะ เหมือนกับชาวเมษคุณกำลัง make choice กำลังหาทางออกให้กับตัวเองอยู่นะคะกำลังมองเป้าหมายอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่า คุณต้องหาทางออกให้ได้นะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันต้องเจอกับปัญหาอะไรบางอย่างที่เข้ามานะคะ อยู่ อยู่ตลอดเวลานะคะทำงานไปไม่มีความสุขนะคะ หรือเป็นปัญหาในครอบครัวหรือเปล่าที่มันมีการทะเลาะเบาะแว้งกันตลอด มันไม่แฮปปี้ในเวลาที่ต้องมาอยู่ร่วมกันก็ได้นะคะ อืม ชาวเมษนะคะ เอาขอให้เจอเด้งเดียวนะ อย่าเจอสองเด้งนะคะ นะ เอาแค่เรื่องงานหรืออะถ้าเรื่องครอบครัวก็ครอบครัวเรื่องเดียวนะ อย่าเจอสอง <laughs> สองต่อนะคะ อ่ะมาลุ้นกันต่อนะคะจะยังไง สามถ้วยนะคะ สี่ดาบค่ะ มีไพ่ของสิบถ้วยนะคะ อืม เหมือนกับปัญหาอะไรบางอย่างอะนะคะ เนี่ยสี่ดาบอะคุณต้องพยายามนิ่งมากๆนะคะ หรือถ้าเกิดว่าในเรื่องของความขัดแย้งต่างๆนะคะ เหมือนคุณพยายามที่จะนิ่ง คุณพยายามที่จะทำใจนะคะ อาจจะเหมือนกับว่าถ้าเป็นปัญหาในครอบครัวเนี่ยนะคะ ความเป็นครอบครัวเนี่ยมันเป็นอะไรที่อ่อนไหวมากๆสำหรับความรู้สึกของคุณก็ได้นะคะ บางคนอาจจะมีลูกด้วยกันรักลูกมากๆนะคะ อยากอยู่ดูแลลูก อยากทำให้ลูกมีความสุขนะคะ ไม่อยากให้แบบว่าลูกเห็นพ่อแม่ทะเลาะกันก็ได้นะ ก็เลยเหมือนกับว่านิ่งใส่นะคะ ก็เลยเหมือนกับ ต่อหน้าลูกก็สามถ้วยอะนะคะ ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ได้นะคะ มีการคืนดีกันแต่ว่าดูสิสามถ้วยกับสี่ดาบอะ <laughs> นะคะ นะมันยังมีอะไรที่แบบนิ่ง มันยังมีปัญหาอะไรที่แบบไม่พูดไม่แตะ แต่ปัญหามันมีอยู่ไหม มันมีอยู่แต่ว่า ไม่อยากพูดถึง พอพูดถึงแล้วเดี๋ยวทะเลาะกันอีกก็ได้นะคะ อารมณ์แบบอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดในที่ทำงานความขัดแย้งตรงเนี้ย มันมันยังต้องทำงานเป็นทีมร่วมกันน่ะนะคะ เหมือนชาวเมษคุณก็พยายามเพิกเฉย พยายามที่จะโฟกัสกับงานความสำเร็จของงานที่ได้แบบว่าไปถึงเป้าหมายร่วมกันนะคะ สามถ้วยอะนะคะนั้นก็พยายามที่จะเป็นทีมเดียวกันอยู่นะคะ เพราะนั้นบางคนอาจจะเป็นลักษณะของ การกลับมาโฟกัสที่การดูแลจิตใจของตัวเองมากขึ้นนะคะ เอ่อ เลิกไปติดบ่วงของการถูกยั่วยุทางอารมณ์นะคะ ถ้าเกิดเขาพูดกระทบกระเทียบเปรียบเปรยมาเราก็แบบว่าไม่สนใจนะคะ โฟกัสกับอะไรอย่างอื่นที่ ที่ดีกว่านะคะ กับ อะไรเรื่องราวที่เหมือนละครน้ำเน่าแบบนั้น <laughs> นะคะ อ่ะ มาลุ้นกันต่อสิว่าจะยังไงนะคะ มีไพ่ของ Hierophant ค่ะ แปดไม้เท้านะคะ แล้วก็ Wheel of Fortune อืม เหมือนเดือนกรกฎาคมเนี้ยนะคะ อาจจะมีคนดีๆ ผู้ใหญ่ใจดีที่เข้ามาช่วยสนับสนุนงานธุรกิจของคุณน่ะนะคะ เข้ามาแบบฟุกๆ เข้ามาแบบปาฏิหาริย์ก็ได้นะคะ หรือว่าในที่ทำงานคุณอยู่ดีอาจจะมีการเปลี่ยนหัวหน้านะคะ แล้วหัวหน้าใหม่ของคุณเนี่ย Hierophant เป็นคนดีมากๆนะคะ แล้วก็ทำให้แบบว่าความขัดแย้งมันจบไปได้กลับมาพัฒนางานร่วมกันแบบว่า ไปแบบฉลุยเลยก็ได้นะคะเนี่ย เพราะว่าแปดไม้เท้ามาพร้อมกับ Wheel of Fortune นะคะ หรือถ้าเกิดเป็นในเรื่องของธุรกิจของคุณเนี่ย คุณอาจจะเจอลูกค้า เจอคนที่แบบว่าเปิดช่องทางอะไรบางอย่าง ทำให้คุณได้เห็นถึงลู่ทางในการขยับขยายธุรกิจของคุณนะคะ แล้วมันเป็นการเติบโตแบบแปดไม้เท้ากับ Wheel of Fortune น่ะ มันจะเป็นการเติบโตแบบก้าวกระโดดเลยก็ได้นะคะ หรือชาวเมษที่ถูกกดมานานๆนะคะ ตอนนี้เหมือนผู้ใหญ่สนับสนุน ผู้ใหญ่เห็นผลงานอยากให้คุณขึ้นมานั่งในตำแหน่งหัวหน้าในตำแหน่งบริหารที่สูงขึ้นก็ได้นะคะ เห็นไหม โชคชะตามาแล้ววิบากกรรมร้ายๆผ่านพ้นแล้วนะคะ Wheel of Fortune นะคะ สิ่งดีๆกำลังเหมือนกับว่าหมุนวนพาชาวเมษไปสู่ความสำเร็จแล้วนะคะ อ่า โอเคเลยนะคะ ขอดูการเงินของชาวเมษซิการเงินไม่ขึ้นนะคะ การเงิน ว้าว สิบเหรียญจะขึ้นก็ขึ้นมา โป๊ะเลยนะคะ มีไพ่ของห้าดาบนะคะ มีไพ่ของหกถ้วยค่ะ การเงินของชาวเมษอะนะคะ บางคนอาจจะต้องเปย์ในเรื่องของครอบครัวค่อนข้างมากก็ได้นะคะ สิบเหรียญนะคะ หรือบางคนกำลัง สร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ ต้องเก็บเงินซื้อบ้านหรือผ่อนบ้านผ่อนรถอะไรบางอย่างนะคะ เนี่ย ห้าดาบนะคะ อาจจะมีเหมือนกับว่าปัญหาการเงินอะไรอยู่บ้างนะคะ แต่เหมือนกับคุณก็ ยังพยายามที่จะช่วยกันในครอบครัวนะคะ นะ พยายามที่เหมือนกับว่าอาจจะวางแผนการใช้จ่ายมากขึ้นนะคะ หรืออะไรบางอย่างที่ เป็นสิ่งที่ดีๆ เป็นสิ่งที่เหมือนกับ คุณยังใช้ได้อะนะคะ คุณก็ยังใช้อยู่นะคะ บางคนอาจจะเหมือนกับว่า เอ่อ หกถ้วยบ้านหลังเก่านะคะ ดีอยู่แล้วนะคะ อาจจะตกแต่งอะไรบางอย่างเพิ่มเติมนะคะ ไม่ต้องไปซื้อบ้านหลังใหม่ก็ได้นะ อารมณ์แบบนี้นะคะ เพราะว่าห้าดาบมันมาพร้อมกับหกถ้วยแล้วก็สิบเหรียญนะคะ อื การเงินช่วงนี้น่าจะไหลเข้าเยอะนะ แต่ว่าคุณก็ยังมีรายจ่ายอะไรบางอย่างที่เหมือนกับว่าบางทีน้ำท่วมปากนะคะ ไม่ให้ไม่ได้อะต้องให้นะคะ กับคนในครอบครัวอาจจะเป็นลูกเป็นแฟนเป็นพ่อแม่หรืออะไรบางอย่างก็ได้นะคะ อ่าโอเค เรามาลุ้นกันต่อนะคะ ขอดูบทสรุปการงานการเงินของชาวเมษหน่อยสิ มีไพ่ของห้าถ้วยนะคะ ราชินีไม้เท้าค่ะ ราชาถ้วยนะคะ เหมือนในช่วงเวลานี้นะคะ ชาวเมษเองนะคะ คุณได้ก้าวข้ามผ่านความรู้สึกผิดหวังนะคะ หรือใครที่เคยทำให้คุณเสียความรู้สึกมากๆอะนะคะ เหมือนตอนเนี้ยไม่อยากไปโกรธไปเคืองเขาแล้วนะคะ เพราะว่า ตัวของคุณเองอะได้ก้าว ได้ก้าวเข้าไปสู่ตำแหน่งใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมก็ได้นะคะ ก้าวไปสู่การเป็นคนที่เหมือนกับว่าเข้มแข็งกว่าเดิมมากขึ้นนะคะ ความเป็นราชินีไม้เท้าหรือราชาไม้เท้านะคะ อืม ใครที่อาจจะเหมือนกับว่า เคยทำไม่ดีอะไรบางอย่างกับเราที่ทำให้เราผิดหวังนะคะ เศร้ากับเขาอะนะคะ เหมือนคุณได้ทำให้เขาเห็นแล้วนะคะ ว่าไม่ว่าเขาจะแบบ เอ่อ กลั่นแกล้งอะไรบางอย่างกับคุณยังไง แต่คุณก็ยังสามารถที่จะเติบโตได้นะคะ ด้วยพลังด้วยความสามารถของคุณนะคะ ความเป็นราชาหรือราชินีไม้เท้านะคะ เพราะว่ามาพร้อมกับราชาถ้วยอะนะคะ เพราะฉะนั้นชาวเมษดูแบบอบอุ่นอ่อนโยนมากขึ้นนะคะ ดูเข้าใจความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็เข้าใจความรู้สึกของคนอื่นมากขึ้นด้วยนะคะ อืม อ่ะ นี้มาดูเรื่องสุขภาพของชาวเมษกันบ้างนะคะ สุขภาพของชาวเมษจะเป็นอย่างไรบ้าง หนึ่งไม้เท้าค่ะ สี่เหรียญนะคะ ว้าว The Sun นะคะ ใครก็ตามที่เหมือนกับก่อนหน้านี้อาจจะเคยเจ็บป่วยเคยอะไรมานะคะ ตอนนี้เหมือนเข้าใจแล้วต้องกลับมาดูแลสุขภาพมากขึ้นนะคะ บางคนกลับมานับหนึ่งใหม่ นับหนึ่งใหม่ในเรื่องของการลดความอ้วน นับหนึ่งใหม่ในเรื่องของการไปวิ่งออกกำลังกายก็ได้ <laughs> นะคะ นะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ความเป็นสี่เหรียญก็คือเหมือนกับว่าตัวของคุณเองอ่ะอาจจะเหมือนกับแพลนนะคะ ที่จะใช้เงินอะไรบางอย่างในการที่จะดูแลสุขภาพของคุณมากขึ้น ซื้อพวกวิตามินอะไรบางอย่างมากิน หรือว่าไปเข้าคอร์สออกกำลังกายอะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะ หรือบางคนไปเข้าฟิตเนสหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเป้าหมายก็คือต้องการให้สุขภาพของคุณเนี่ยแข็งแรงมากๆนะคะ หรือดูดีมากๆนะคะ ใครที่เหมือนกับว่า อ้วนๆอยู่ก็อยากที่จะหุ่นดี อยากที่จะดูดีมากๆนะคะ แล้วคุณจะทำมันได้ด้วยนะ The Sun นะคะ นั้นใครที่เหมือนกับว่าเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพในช่วงเวลานี้นะคะ The Sun มาแล้วนะคะ น่าจะสำเร็จแล้วนะคะ ครั้งนี้ <laughs> นะคะ ผอมแน่ อ่า นะคะ แข็งแรงแน่ อารมณ์แบบนี้ก็ได้ ขอดูโชคลาภให้กับชาวเมษหน่อยนะคะ โชคลาภ มีไพ่ของเก้าถ้วยค่ะ หกดาบนะคะ Temperance นะคะ เหมือนโชคลาภเนี่ยอาจจะได้จากการเดินทางนะคะ หรือบางทีแบบว่าเราเดินทางไปที่ไหนแล้วนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่มีคนมาขายลอตเตอรี่ให้เรานะคะ เนี่ยเก้าถ้วยออกจะแนวแบบยัดเยียดให้นิดนึงนะคะ ช่วยซื้อหน่อยอะเลขนี้เลขนี้เลขไม่สวยหรอกนะคะ คุณก็คิดว่าคงไม่ได้หรอกนะ แต่ว่าดูสิ Temperance อยู่ดีๆก็เหมือนกับว่าปุ๊บปั๊บรับโชคก็ได้ <laughs> นะคะ มีปาฏิหาริย์ดีๆเข้ามานะคะ ชาวเมษนะคะ นั่นก็ซื้อติดไว้บ้างนะคะ งวดที่แล้วใครถูกเลขนายกบ้าง <laughs> นะอาจารย์ไม่ถูกเลยนะคะ ไม่ได้ซื้อ อ่ะ ทีนี้เรามาดูเรื่องของความรักกันบ้างนะคะ เดี๋ยวขอดูให้แบบคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวคลิปความรักจัดเต็มเดี๋ยวขอทำให้ทีหลังนะคะ โอ้ ความรักมาเจอเดวิลมาเลย <laughs> โอ้ยอย่าบอกนะบางคนเจอสองเด้งอะนะ ทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องความรัก หนึ่งดาบนะคะ มีไพ่ของเก้าไม้เท้าค่ะ เมจิกเชียนนะคะ มีไพ่ของ Emperor นะคะ ไพ่ประจำตัวของชาวเมษเลย หนึ่งเหรียญค่ะ อืม เหมือนกับว่าในช่วงเวลานี้นะคะ ชาวเมษ เดวิลที่เกิดขึ้นนะ จะรู้สึกว่าคุณอาจจะเจอเรื่องราวอะไรบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับวีรกรรมของคนรักของคุณก็ได้นะคะ อาจจะรู้ว่าเขาแอบคุยหลายคน อาจจะรู้ว่าเขาเจ้าชู้นะคะ แอบไปกิ๊กกักอะไรกับใครนะคะ จนเหมือนกับว่าบางคนอาจเป็นรักทางไกลนะคะ ตัดสินใจนะคะ บล็อกนะคะ ตัดสินใจไม่พูดไม่คุยด้วยนะคะ หยุดความสัมพันธ์ ยุติความสัมพันธ์นะคะ หนึ่งดาบเก้าไม้เท้า ยุติความสัมพันธ์นะคะ เหมือนตัวของชาวเมษเองอะนะคะ เนี่ยช่วงเวลานี้ Magician แล้วก็ Devil คุณอาจจะมีเซนส์อะไรบางอย่างนะคะ เพราะนั้นเขาจะโกหกคุณไม่ได้เลย คุณจะจับได้นะคะ เนี่ย แล้วก็เหมือนกับช่วงนี้นะคะ คุณรู้สึกว่าไม่อยากที่จะฟังคำโกหกของเขาอีกแล้วก็ได้นะคะ แต่ถามว่าเขาจะยอมหยุดความสัมพันธ์กับคุณไหมนะคะ เขาไม่ยอมนะเนี่ยหนึ่งเหรียญน่ะนะคะ พยายามเดินหน้าง้อคุณหรือพยายามแบบว่าทำดีกับคุณ พยายามที่จะ เอ่อ อาจจะมาสายเปย์มาอะไรบางอย่างกับคุณก็ได้นะ อารมณ์แบบอย่างเงี้ยนะคะ ชาวเมษนะคะ เพื่อให้คุณหายโกรธเขานะคะ ขอดูอีกหนึ่งใบซิว่าบทสรุปจะยังไงนะคะ The Fool โอ้ แต่คุณยังไม่ ไม่แบบว่าไม่ให้โอกาสง่ายๆนะคะ ตอนเนี้ยเหมือนคุณรู้สึกว่าปัญหาอะไรบางอย่างเนี่ยก้าวไม้เท้ามาถึงจุดที่แบบว่าคุณพอแล้วอะนะคะ เหนื่อยมาพอแล้วเจ็บมาพอแล้วอะนะคะ เพราะนั้นตอนเนี้ย ขออยู่แบบ สวยๆหล่อๆนะ อยู่คนเดียวมีอิสระกับชีวิตนะคะ จะคบใครก็ได้จะคุยกับใครก็ได้จะไปไหนก็ได้นะคะเนี่ย The Fool แล้วคุณแฮปปี้มากๆนะคะ กับการที่แยกตัวออกมาจากเขา บางคนไม่ได้ถึงขั้นเลิกกันนะ แต่เหมือนกับว่ามันหยุดความสัมพันธ์เอาไว้นะคะ นะ ขอแบบว่า ขอระยะห่าง นะ ขอ take a break อะไรบางอย่างก็ได้นะคะ นะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะกลับมาใหม่ก็ค่อยมานับหนึ่งกันใหม่นะคะ อารมณ์แบบนี้ก็ได้นะ ชาวเมษ ขอเวลาก่อนนะคะ อืม บางคนอาจจะมีเกณฑ์แบบว่าการเดินทางไปท่องเที่ยวไปไหนมาไหน เราไปไหนมาไหนคนเดียวก็ได้นะคะ อาจจะรู้สึกอิสระมากกว่าที่จะ เอ่อ อาจจะรู้สึกอิสระมากกว่าที่ต้องอยู่กับเขาคนที่แบบเดวิล คนที่เหมือนกับว่าอาจจะโกหกหรือทำให้คุณเจ็บปวดหัวใจก็ได้นะ ในช่วงเวลานี้นะคะ Free yourself เลยนะคะ ชาวเมษ นะ อ่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงความรักแบบจัดเต็มเดี๋ยวอาจารย์ทำให้อีกทีหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็ต้องขอบคุณชาวเมษทุกท่านด้วยที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์ณรีนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ